ตอนนี้เราก็มาถึงคลังสินค้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานกันบ้างว่าสินค้าแต่ละชิ้นก่อนที่จะถึงมือลูกค้า คือผ่านอะไรมาบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะอยู่ในโซนออฟฟิศที่อยู่คลังสินค้านะคะ
สวัสดีครับพี่ชื่อว่าเกียร์นะครับผมเป็นผู้จัดการฝ่ายคลังสินค้าที่นี่นะครับ ก็จะดูระบบคลังสินค้าทั้งหมดเลยตั้งแต่ 1 ถึง process สุดท้ายเลย
ถ้า process การทำงานนะคะ ต้องมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างคะ
โอเคครับ ก็คือขั้นตอนแรกเลยหลังจากที่ลูกค้า confirm ออเดอร์ที่ซื้อในแพลตฟอร์มของเราแล้วนะครับออเดอร์ก็จะถูกส่งเข้ามาในระบบ ERP ของเราในคอมพิวเตอร์ เสร็จแล้วนะครับน้องก็จะปริ้นใบออเดอร์ออกมา รวบรวมใบออเดอร์เป็น wave ก็คือเป็นชุด บางทีลูกค้าสั่งออเดอร์เหมือนกันเป็น100ใบ200ใบเงี้ยเราก็จะปริ้นเป็นกลุ่มชุดของมันออกมา
อ่า
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งจริงๆ ในแต่ละวันเราก็จะอยู่ที่
ค่ะ
3,000 ออเดอร์ขึ้นไป
โอ้
ซึ่งถ้าเกิดว่าพอมีเยอะเสร็จแล้วน้องปริ้นกระบวนการทั้งหมดเสร็จแล้ว เราก็จะส่งใบออเดอร์เหล่านี้ให้กับ supervisor ด้านนอกเพื่อแจกงานไปยัง station ต่างๆต่อไปครับ
อ่า โอเคค่ะ หลังจากที่ปริ้นใบออเดอร์เสร็จแล้วก็จะส่งไปให้ในส่วนของ
ฝ่ายแพ็คสินค้าด้านนอก
ฝ่ายแพ็คสินค้าด้านนอก งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการแพ็คสินค้ากันดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็จะอยู่ตรงในส่วนที่แพ็คสินค้านะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อพี่พัดค่ะ เป็น supervisor ที่นี่ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการแพ็คสินค้ากันดีกว่านะคะ
โอเคครับ ก่อนอื่นเลยครับผมก็คือหลังจากที่เราได้ชุด บาร์โค้ดออเดอร์ออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะส่งให้กับพี่พัฒน์ที่เป็น sup ที่นี่ โดยการจดว่าแบ่งออเดอร์ให้กับ station ไหนบ้างในแต่ละวันณช่วงเวลาไหนบ้าง ก่อนที่เราจะแบ่งงานให้เราก็ต้องมาจดบันทึกไว้ก่อน
อ่าค่ะก็คือจะอยู่ในเล่มนี้เลย
ประมาณนี้ครับผม ใช่ครับ
โอเค
ก็เชิญไปที่ station 1ได้เลยครับ
ได้เลยอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะโอเค
ตรงนู้นครับ
โอเคค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น station แรกใช่ไหมคะ ในการแพ็คสินค้าเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับผม ก็กระบวนการ station 1นะครับ ก็จะเป็นออเดอร์ที่เป็นกลุ่มชุด แต่ว่าอาจจะไม่ได้เกิน100หรือ 200 ใบขึ้นไป เราก็จะทำการนำสินค้าใส่กล่อง เสร็จแล้วก็จะรูดใส่เครื่องแพ็คอัตโนมัติเลย เสร็จแล้วสินค้าจะมาอยู่ตรงนี้เราค่อยมาแปะบาร์โค้ดออเดอร์ลูกค้าข้างล่าง ใช่ครับผม
ค่ะ
ส่วนในส่วน station ที่ 2 ครับ ก็จะขั้นตอนคล้ายๆกับ station ที่ 1 แต่ว่า station นี้จะเป็นออเดอร์ที่มากกว่า 100 ขึ้นไป 200 ขึ้นไป ซึ่งเราจะมีเครื่องติดบาร์โค้ดอัตโนมัติให้
อ่า
หลังจากที่กล่องสินค้าลูกค้าเข้ามาจากเครื่องแพ็คแล้ว กล่องสินค้าจะไหลเข้าเครื่องแปะบาร์โค้ดอัตโนมัติได้เลย
อ๋อ
แล้วเครื่องก็จะแปะ บาร์โค้ดออกมาแล้วก็ไหลลงมาตรงนี้ได้เลยอัตโนมัติครับ
ค่ะ
ครับผม โอเคครับ station ที่3นะครับจะเป็นงานที่ลูกค้าสั่งสินค้ามาที่เป็นผสมกันจะสินค้าที่ไม่เหมือนกันน้ำยาขัดกระเบื้องผสมกับน้ำยาขัดรองเท้าอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆครับ
ก็คือ
ตรงนี้ก็เลยจะใช้คนเยอะมาก
คละแบบว่าสั่งคละสินค้าหลายๆชิ้นอ๋อโอเคค่ะ
ๆใช่ครับผม หลังจากที่แพ็คสินค้าเสร็จแล้วเราก็จะแยก กล่องออเดอร์ตามพาเลทที่แยกเป็นขนส่งที่นี่จะใช้บริการอยู่4ขนส่งครับก็คือ J&T Shopee Lazada แล้วก็ Flash Express ครับผมใช่ครับ
อ่า โอเค
หลังจากวางไว้แล้วก็เดี๋ยวขนส่งก็จะรับเข้ามาตามช่วงเวลาที่เราเซตไว้
ค่ะถ้าเป็นในส่วนเนี้ยค่ะก็คือจะเป็นแบบว่าที่สต็อกของทั้งหมดในโกดังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมโอเคชั้นวางสินค้าของเราจะวางได้ทั้งหมด800พาเลทนะครับแต่ซึ่งจริงๆอ่ะเราจะสต็อกก็ประมาณ700ถึง750พาเลทเพราะเราจะต้อ้งสำรองที่ไว้เผื่อที่ของเรามาเติมอีก
อ่า อ่า โอ อ๋อ
ใช่ครับแต่ณตอนนี้เราจะเหลือประมาณแค่300กว่าพาเลทเพราะว่าสินค้าเราหมดสต็อก
อืม
ช่วงแคมเปญที่ผ่านมาออเดอร์เราพุ่งขึ้นไปเกือบ 8,000 ออเดอร์ต่อวันมันก็เลยทำให้สินค้าเราขาดสต็อกมากๆก็เลยจะเห็นว่าชั้นวางสินค้าเรายังโล่งอยู่
อ่า โล่งๆเลย
ใช่ครับ
<laughs> โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพาไปทัวร์หน่อยได้ไหมคะโอเคค่ะ
ได้ครับ
ก็คือจะเป็นการแยกโซนเลยใช่ไหมคะว่าอะไรอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับสินค้าเราก็จะแยกโซนไปเลยว่าจัดเรียงตาม
อ๋อ
ABC อะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ว่างสำหรับเก็บกล่องพัสดุด้วย ครับผม
อืม อ๋อจะเป็นในโซนนี้
ประมาณนี้ ใช่ครับแล้วส่วนข้างหลังที่เห็นพาเลทวางเยอะๆเพราะว่าสินค้าเราหมดสต็อกเขาก็เลยเอาลงจากชั้นวางสินค้า
อื ม ค่ะ
จะเป็นประมาณนี้ครับ
ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็น process การทำงานของที่คลังสินค้าของ Rabito ของเรานะคะก็วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่เกียร์ด้วยนะคะที่สละเวลาที่พาแบบ พวกเรามาทัวร์โกดังวันนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่กดสั่งซื้อสินค้าของ Rabito ไปก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องความเสียหายของสินค้าเลยนะคะเพราะว่าพี่ๆเขาใส่ใจทุกขั้นตอนในการแพ็คสินค้าเลยและสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรไปกันเลย